รู้และประพฤติตามท่านก็เป็นสุข
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับโดย CGN ไทยสื่อคนไทยนะครับเพื่อคนไทยทุกคนครับพบกับผมนะครับวันนี้นุโรจน์ พานิชนะครับเรามาดูกันต่อในการเฝ้าเดี่ยวนะครับเฝ้าเดี่ยวยามเช้านะครับเฝ้าเดี่ยวทุกวันสุขสันต์แข็งแรงนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่13นะครับ12ถึง20ด้วยกันนะครับ
ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 12 ถึง 20
เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าของพวกเขาแล้ว พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์แล้วประทับลงตรัสกับเขาว่า พวกท่านเข้าใจสิ่งที่เราทำกับท่านหรือไม่ พวกท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียกถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ยังล้างเท้าของพวกท่าน ท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย เพราะว่าเราวางแบบอย่างแก่พวกท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายไม่ได้ และทูตจะเป็นใหญ่กว่าคนที่ใช้เขาไปก็ไม่ได้ เมื่อพวกท่านรู้อย่างนี้แล้ว และประพฤติตาม ท่านก็เป็นสุข เราไม่ได้พูดถึงพวกท่านทุกคน เรารู้จักคนที่เราเลือกไว้แล้ว แต่จะต้องเป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่า คนที่รับประทานอาหารของเรายกส้นเท้าใส่เรา เราบอกพวกท่านตอนนี้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วท่านจะได้เชื่อว่าเราเป็นผู้นั้น เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ใครรับคนที่เราใช้ไป คนนั้นก็รับเราด้วย และใครรับเรา คนนั้นก็รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา
เอเมนพี่น้องครับในพระธรรมยอห์นบทที่13ข้อ12ถึง20นะครับเป็นพระธรรมที่ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับพระเยซูทรงล้างเท้าสาวกด้วยใจถ่อมใช่ไหม H humble นะครับวันนี้ H ที่2คือเรื่องของ happy ความสุขครับสุขใจมาจากในพระธรรมยอห์น13เนี่ยครับในข้อ17นะครับว่าเมื่อพวกท่านรู้อย่างนี้แล้วและประพฤติตามรู้และประพฤติตามท่านก็เป็นสุขพี่น้องเราอยากมีความสุขใช่ไหมครับอยากมีความสุขชีวิตของเราอยู่ในพระทัยพระเจ้าครับนี่คือมีความสุขที่สุดเลยนะครับอย่าหนุนใจและเวลานี้พี่น้องเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันพี่น้องหยิบคู่มือหยิบพระคัมภีร์มาอ่านด้วยกันได้นะครับและถ้าพี่น้องขับรถอยู่ก็ฟังไปได้นะครับถ้าเราอธิษฐานก็ไม่ต้องหลับตาตอนอธิษฐานนะครับพี่น้องขับรถดีๆนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลท่านทุกคนนะครับเอเมนผมประทับใจใน พระธรรมยอห์นในตอนนี้มากพี่น้องครับอาจารย์ยอห์นได้มาย้ำเตือนเราได้พูดถึงว่าเมื่อพระเยซูเนี่ยนะครับได้ล้างเท้าสาวกและพระเยซูได้พูดว่าอะไรครับบอกว่าให้เราได้ล้างเท้ากันและกันนะครับไม่ได้บอกว่าให้เราไปเปิดสปาเท้านะครับไปนั่งตามร้านนวดเท้า ล้างเท้านะครับแต่ให้เราทำไมครับรับใช้กันและกันพี่น้องช่วยพูดบอกกับตัวเองหรือบอกกับคนข้างๆดีไหมครับว่ารับใช้กันและกัน โอ้ ยอดเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ ผมประทับใจพระธรรมตอนนี้มากนะครับในตอนที่พระเยซูได้ตรัสในข้อ17เนี่ยบอกว่ารู้และทำตามก็จะเป็นสุขผมอยากเป็นสุขพี่น้องครับนี่คือ foundation หรือว่ารากฐานชีวิตจริงๆเรารู้ในสิ่งที่พระเยซูสอนเราก็ทำตามพี่น้องครับไม่เพียงแต่ head เท่านั้นเรารู้เรา hand ด้วยครับเราทำตามเหมือนเราเฝ้าเดี่ยวใช่ไหมครับ head heart hand เราศึกษาพระคัมภีร์จิตใจเปลี่ยนแปลงและเราประพฤติตามแอปพลิเคชันวันนี้พระเยซูให้เราได้มี foundation หรือว่ารากฐานที่แข็งแรงในการที่รู้พระคำพระเจ้าและกระทำตามพี่น้องช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับผมและครอบครัวได้ไปที่เขาค้อเขามีกังหันนะ wind turbine ใหญ่มากเลยพี่น้องหลายท่านเคยเห็นใช่ไหมครับเคยไปชมผมเพิ่งไปครั้งแรกครับโอ้กังหันลมใหญ่มากเลยนะฮะแบบใหญ่โตมโหฬารและเมื่อดูโอ้พี่น้องรู้ไหมว่าการสิ่งที่สร้างที่ยากมากคือรากฐานหรือว่า foundation นะครับรากฐานเหมือนรากฐานชีวิตคริสเตียนเลยครับสำคัญการทำรากฐานกังหันลมพี่น้องครับใช้คอนกรีตถึง2ล้านกิโลเลยนะฮะ2ล้านกิโลเทไปโอ้โหเหล็กมากมายรากฐานแข็งแรงมากมายแล้วก็มีตัว wind turbine ที่เป็นโลหะต่างๆพี่น้องครับพบว่ากังหันลมเนี่ยมีอายุ20ปีเท่านั้น แล้วก็ต้องรื้อถอนไปแต่ฐานของมันครับจะอยู่ในดินนั้นตลอดไปไม่สามารถรื้อถอนได้อย่าหนุนใจครับอยากให้พระคำของพระเจ้า ให้เรารู้และทำตามนี้เป็นรากฐานชีวิตของเราทุกคนนะครับที่จะอยู่กับเราตลอดไปเอเมนนะครับอยู่ตลอดไปพี่น้อง ภาษิตมารซาตานเนี่ยมันบอกว่าเจ้าฟังและเฉย ข้าไม่กลัว แต่ใจข้าเต้นระรัวเมื่อชีวิตเจ้าเปลี่ยนแปลงอย่าหนุนใจนะครับเมื่อเราฟังพระคำพระเจ้าให้เรา เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปด้วยกันเป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเรียก transforming life ผมชอบมาก transforming life เหมือนในพระธรรมโรม 12 ข้อ 2 ที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจเราครับให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราผมอยากเห็นสังคมไทยเปลี่ยนแปลงครับเริ่มจากตัวเราก่อนเอเมนไหมครับเราจะเปลี่ยนชีวิตปีใหม่แล้วตั้งใจใหม่ดีไหมครับเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันเปลี่ยนด้วย3พอง่ายๆครับเช้าวันนี้นะครับฟังไปเพลินๆนะ3พอครับพอแรกคือพระคำพระเจ้า พระคำพระเจ้าครับเปลี่ยนชีวิตของเราให้พระคำพระเจ้าเป็นเหมือน สิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเรานะเหมือน SOAP SOAP Scripture เราจะ obey เชื่อฟังเราจะ A apply นำไปใช้เราจะ P pray อธิษฐาน SOAP เป็นเหมือนสบู่ฝ่ายวิญญาณที่มาชำระจิตใจเราให้สะอาดทุกวันครับเราจะยึดในพระคำพระเจ้าเห็นคุณค่าพระคำพระเจ้าหลายท่านเรียนพระคัมภีร์ปีนี้นะครับผมดีใจมากเลยนะครับหลายคนตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์เรียนเต็มที่ครับสนับสนุนเต็มที่นะครับเรียนพระคัมภีร์นะครับสร้างบ้านสร้างด้วยอิฐสร้างชีวิตท่านด้วยพระคำพระเจ้านะครับพอแรกคือพระคำพระเจ้าในการเปลี่ยนแปลงชีวิตพอที่สองขอให้เป็นพระวิญญาณดีไหมครับให้พระวิญญาณพึ่งพาพระวิญญาณพี่น้อง ผมหลายครั้งในการทำงานนะครับปัจจุบันผมเป็น CEO บริษัทด้วยนะครับเป็นสบเป็น CEO ผมเป็นคริสเตียนที่เป็น CEO นะ CEO ย่อมาจากอาจจะเรียกว่าเป็น Christ Executive Officer นะครับหรือเป็น CEO นะครับก็ปวดหัวมากในหน้าที่การงานผมพึ่งพาพระเจ้าครับและขอพระวิญญาณเพราะพระวิญญาณอธิษฐานเผื่อท่านพระวิญญาณดูแลท่านนะครับก็อย่าหนุนใจให้เรา balance ทั้งพระคำและพระวิญญาณนะครับให้พระคำเป็นเหมือนรางรถไฟนะอาจารย์เอสราท่านได้สอนผมจำได้ว่าให้พระคำพระเจ้าเหมือนรางรถไฟพระวิญญาณเป็นเหมือนหัวรถจักรในการที่จะนำพาชีวิตเราดีไหมครับมีพระคำพระเจ้าเป็นรางเป็นกรอบเป็นฐานเป็น foundation และมีพระวิญญาณที่ขับเคลื่อนเป็นเหมือนหัวรถจักรนั้นไปนะครับไม่เพียงแต่พอแรกคือพระคำพอที่สองคือพระวิญญาณพอที่สามขอให้เป็นพี่น้องดีไหมครับพระกายนะครับเป็นพระกายจึงมีข้อพระคัมภีร์สับสนมากมายนะครับก็อย่าหนุนใจว่าให้เราเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องที่จะหนุนจิตชูใจเหมือนในสุภาษิตบทที่27ข้อ17นะครับเหล็กรับเหล็กได้ฉันใดพี่น้องก็รับดูแลให้เราชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราอยู่ในครอบครัวคริสตจักรดีไหมครับอย่าอยู่คนเดียวนะครับอย่าหนุนใจเรานะครับให้เราอยู่ในพระกาย ในพี่น้องร่วมกันนะครับพระคำพระวิญญาณและพระกายสามพอนะครับเราพบกันในเช้านี้ก็อย่าหนุนใจพี่น้องครับให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมขอบคุณพระเจ้าคริสต์มาสที่ผ่านมาพี่น้องได้ไปร้องเพลงแคโรลใช่ไหมครับพวกเราก็ได้ไปที่โรงพยาบาลศิริราชเลยครับขอบคุณพระเจ้ามีผู้ป่วยมากมายที่เราได้อธิษฐานเผื่อเราได้ร้องบทเพลงแคโรลนะครับจนผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเนี่ยได้ชื่นชมนะครับอยากให้เราไปทุกปีเลยนะครับก็อย่าหนุนใจเรานะครับนำความรัก transform life everywhere นะครับนำความรักพระเยซูไปสู่ผู้คนทุกหนแห่งจริงๆนะครับวันนี้ก็อยากจะจบตอนท้ายนะครับรู้และประพฤติตามเราจะเป็นสุขนะครับพี่น้องในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ24ได้บอกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเหมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลาพี่น้องขีดเส้นใต้เลยนะครับได้ยินฟังและประพฤติตามเราจะมี wisdom ครับเป็นผู้ที่มีสติปัญญาอยากหนุนใจเช้าวันนี้เราจะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้านะครับพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญาการที่เรายำเกรงเชื่อฟังพระเจ้าฟังและทำตามพระเจ้านะครับไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามที่พระเจ้าที่สอนเราให้เราเชื่อฟังและทำตามและเราจะเป็นสุขครับและเราจะเต็มไปด้วยปัญญา C.S. Lewis นะครับผู้เขียนนาเนียเนี่ย นะครับได้บอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ นะครับไม่เพียงแค่ว่าเรานั้นเห็นดวงอาทิตย์นะครับแต่เพราะดวงอาทิตย์นั้นทำให้เราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากหนุนใจนะครับว่าพระเยซูทำให้เราได้รู้จักได้เห็นได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เป็นจริงครับและเราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นเราจะเป็นสุขนะครับเพราะเรารู้จักพระเยซูเราไม่เพียงแต่รู้ไม่เพียงแต่ฟังแต่ขอให้เราประพฤติตามด้วยกันนะครับเอเมนอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าพวกเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ที่เราได้เข้ามาใกล้ชิดพระองค์วันนี้จากพระธรรมยอห์นบทที่13ข้อ12ถึง20ที่พระเยซูเป็นแบบอย่างและพระเยซูให้เราได้รับใช้กันและกันและพระเยซูได้มาย้ำเตือนว่าให้เรารู้ฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าและเราจะเป็นสุขขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้หลายครั้งเรามีความเผชิญความยากลำบากหัวใจเราต้องการสันติสุขความสุขจากพระเยซูขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราให้เราเป็นผู้ฟังเป็นผู้ที่รู้และประพฤติตามด้วยกันเราสรรเสริญพระองค์ร่วมกันฝากพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องทุกท่านนะครับฝากพี่น้องช่วยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ CGN Thai นะครับในทุกสื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับหรือสื่อต่างๆนะครับพี่น้องอย่าหนุนใจนะครับพี่น้องสามารถเขียนแนะนำนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะและพี่น้องเป็นพรสามารถอธิษฐานเผื่อครับและสำคัญอย่างยิ่งนะครับพี่น้องช่วยกันถวายทรัพย์เผื่อนะครับเพื่อ CGN Thai นะครับสามารถผลิตคลิปที่เป็นประโยชน์ได้อย่างมากมายและพี่น้องทราบนะครับทุกคลิปของ CGN Thai นะครับมาจากเงินถวายของท่านนะครับอย่าหนุนใจเราทุกคนนะครับที่เราจะช่วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ